ไอ้ กูไม่รับ ไปแล้วกูไม่เซ็นด้วย ไอ้หม่ำ ไอ้สัตว์ เอากูอีกแล้วนะมึงนะฮะ เอากูอีกแล้วใช่ไหม สองเรื่องเลยใช่ไหมทำกูเนี่ย ฮะ เรื่องแรกกูไม่ได้พูดไม่เป็นไร นี่ภาคสองไม่ได้พูดกูยังตายอีกเหรอ ฮะนี่มึงเอากูมาฆ่าอะไรหม่ำ เอ้า มึงทำอะไรกับกูเนี่ยมึงคิดไหมเนี่ย ไอ้เฮียยิงกูตั้ง3 นัดจะพูดจะพูดยิงกู3 นัดนัดเดียวกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์ ฮะตายกูไม่ว่าหรอกเอาตีนเขี่ยหน้ากูเนี่ยฮะมึงจะเอาหาถึงไหนทุยเอ้ายังไม่กลับกันอีก กลับ ไอสัตว์นี่ก็มานั่งเคี้ยวหมากให้เขาเห็นอีกฮะ เขายิ่งเอามาแก่อยู่ เร็ว ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ จะเป็นเพื่อนแม่กูอีก แม่สั่งไว้ห้ามทิ้ง มึงไม่ต้องมอง หนังกูกี่เรื่องกูพระเอกเกือบทุกเรื่อง มึงเคยดูสายล่อฟ้าไหมไอสัตว์ฮะ เคยดูไหม ดูสายล่อฟ้าไหมต้อมยุทธเลิศเอากูไปเป็นพระเอก เฮ้ยไอเต๋ายังเป็นรองกูนะเฮ้ยเออเหรอมึงดูไหมน่ะ พจน์อานนท์เอากูไปเป็นพระเอก โหน่งเท่งเนี่ยกูเล่นทั้งเรื่องของเวิร์กพอยต์ทั้งนั้น กูบอกไว้เลยนะพอกันทีสำหรับ Sahamongkolfilm กูไม่เล่นอีกต่อไปหนังมึงทุกเรื่องกูไม่เล่นกูจะเล่นของเวิร์กพอยต์ ฮะ แล้วนัดเฮียเนี่ยฮะ นัดกูตี 5เนี่ยกูมาทั้งครอบครัวเนี่ยมึงถ่ายกูบ่าย 3เหรอเนี่ย ฮะถ่ายเฮียอะไรกูถีบกล้องแตก มองไม่มีสลดมึงจำไว้เลยเฮ้ยกูไม่ได้ตลกธรรมดานะเฮ้ยฮะ กูซุปเปอร์สตาร์ได้มัม เอ้า ยังเฉยอีกมึงรู้ไหมเนี่ยกูใครเนี่ย คนรักกูทั่วประเทศ แฟนตลกกูเยอะ ฮะจำไว้เลยนะหนังมึงกูจะไม่เล่นอีกแล้ว ถ้ากูเล่นถือว่ากูลูกหมา จับลูกอย่าลูกอย่าลูกอย่า นักมวยเฮ้ยลูกศิษย์สมรักคำสิงไอ้เฮียอย่าลูกอย่าไปทำมันทำมันเหมือนทำหมาตัวหนึ่ง มึงไม่ตายเพราะพวกกูหรอกมึงก็ตายเพราะอีมดเมียมึงนั่นแหละดวงมึงต้องโดนเมียแทง ให้กูพูดไหมล่ะ นครสวรรค์น่ะบึ๊บเลยเอาไหมเอาไหมในห้องอ่ะไอ้เหี้ยเคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิด แหมเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ ไปขึ้นรถ ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆมึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า ไอ้เท่งเป็นไงมึงเอามา เพราะปู่ในของมึงอะ หาคืนคืนคืน มึงดูกูดิไอ้เหี้ยโผล่จากน้ำ3 นัดกริบ หาไหมเนี่ยคนในโรงหากูไหมเขารอให้กูฉายแสง รอให้กูโชว์รอให้กูหา มึงเรียกเจ้าของหนังมึงมาคุยกับกูสมศักดิ์อะเจียงอะเรียกมาคุยกับกูฮะ ขึ้นรถเลยไป แล้วไม่ต้องโทรไปตามกูอีกนะ กูไม่เล่นแล้วหนังมึง กูมีค่ายกูอยู่วักพอยปัญญานิรันดร์กุลเว้ยลูกพี่กูโอ้ไอ้หนอนทรายไอ้กระเพาะแพะไอ้หน้าเหลี่ยม ทุยทุย ไปลูก ต้องสนใจมัน
แล้วไอ้หม่ำ
พอลูกพอแล้ว
ไอ้เจ้าพ่อแพ้ ไอ้หม่ำ
คัดอินเทอร์เน็ต